คิดว่า บี เอ็ม อี คือศูนย์รวมของความรู้ทางด้านวิศวะแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน ก็พยายาม integrate ความรู้นี้เพื่อนำไปใช้ในเชิงการแพทย์ ใช่
เป็นสาขาวิชาที่นำเอาความรู้ในด้านต่างๆในหลายๆ field อย่างเช่น field วิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยมารวมเข้าด้วยกันประยุกต์ใช้ด้วยกันเพื่อที่จะหานวัตกรรมใหม่ๆหรือว่ามาพัฒนาวิธีการรักษา คนไข้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
หรือว่า Biomedical Engineering นะคะก็คือเป็นการนำศาสตร์ที่เกี่ยวข้องทางวิศวกรรมศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาบางอย่างทางการแพทย์นะคะ เอออย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือมอเนี่ยเป็นมหาลัยที่อยู่ใกล้บ้านซึ่งมีความพร้อมสูงมากและนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คือ บี เอ็ม อี ของมอนะคะก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งของคณะแพทย์ซึ่งหลังจากการที่เราทำวิจัยทุกอย่างใช่ไหมคะเราควรที่จะมีการ confirm กับทางทางคลินิกอีกครั้งพออยู่ในคณะแพทย์เนี่ยทำให้เราได้รับความร่วมมือต่างๆที่ที่ดีมากค่ะ
บี เอ็ม อี ที่นี่เนี่ยมีการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลมีการทำงานร่วมกับคุณหมอทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลหรือว่าเกิดขึ้นในการรักษาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเห็นว่างานวิจัยต่างๆของที่นี่เนี่ยที่รุ่นพี่เขาเคยทำมาเนี่ยเป็นงานวิจัยที่สามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาหรือว่าเอาไปใช้จริงกับคนไข้ได้แล้วรู้สึกว่ามีความน่าสนใจที่ว่ามันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำมากขึ้น
ตัดสินใจเรียนที่ บี เอ็ม อี เพราะว่าด้วยตัวสถาบันอยู่ในโรงพยาบาลทำให้เราเราสามารถนึกภาพออกว่างานวิจัยที่เรากำลังทำมันจะไปอยู่ตรงไหนใน ในโรงพยาบาลใครจะเป็นคนใช้งานเราแล้วก็คือมันสามารถจะไปต่อยอดได้มากถึงขนาดไหนเพราะว่าเราเราเองก็เราจะรู้สึกอินว่าโอเคเรากำลังทำงานวิจัยเพื่อเชิงการแพทย์นะเพื่อการแพทย์เพื่อจะมีใครบางคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากงานเรา I love you
มาเจอกัน
ต้องมาแล้ว
มันดีมาก ดีจริงๆค่ะ
มากันเถอะ
จบครบเครื่อง
สมัครเลย
Dead air แบบ จบแล้วพี่ตา
โอ้ยแล้วหนูพูดว่าอะไรอะหนูพูดว่าสามคำ ต้องมาแล้ว
พูดอีกที
อีกทีอีกทีเอาแบบหนักแน่นเจ๋วเจ๋ว
ต้องมาแล้ว ได้เหรอยังไม่ได้ทำ
เออฉันลืม โอเค